สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม ช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ จะมาแนะนำ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ให้ได้ดู ได้รู้ ข้อมูลแบงค์100 บาทและเหรียญ10 บาทหมุนเวียนแบบสองสี ทั้งสองอย่างนี้ มีความสำคัญอย่างไร คลิปวิดีโอนี้ก็ จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณ FC ท่านผู้ชม สำหรับคอมเมนต์ ดีๆ สุภาพสุภาพ ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ สำคัญที่สุดก็คือดูโฆษณาไม่ข้าม ไม่เลื่อนข้ามโฆษณา ต้องถือโอกาสขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย นะครับ ก็มาดูแบงก์ก่อนนะครับข้อมูลแบงก์นี้ จะเป็นแบบไหน ที่ทางช่องนำมาให้ดู ก็เป็นแบงก์100 บาทธรรมดานี่แหละนะครับไม่มีความพิเศษไม่มี จุดแปลกอะไรยังไง นะครับก็สภาพก็ ผ่านการใช้มาโชคโชน แต่ที่จะมาให้ข้อมูลก็คือ เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ตัวเลขนี้ ภาษานักสะสมเขาจะเรียกว่า ตัวเลข เลขกระจก นะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมสังเกตเลขกระจก นะครับมันจะ อยู่ ลักษณะนี้นะครับเลขกระจก จะให้ดู ด้านหน้ากับด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับแบงค์นี้จะมีเลข34นะครับ ให้ดู2ตัวก่อนนะครับ ด้านหน้าจะมีเลข34ด้านหลังจะมี43นะครับ ทีนี้ก็จะมาให้ดูด้านกลางตรงกลางเลยนะครับตรงกลางก็จะ090นะครับ ตรงกลาง090ด้านหน้า34ด้านหลัง43นะครับ เรียกรวมๆเลยก็คือ340 9043นะครับ ด้านหน้า3ตัวนี้จะ กลับกันกับด้านหลัง3ตัวนะครับ ตรงกลาง1ตัวจะเป็นเลขอะไรก็ช่าง นะครับ เป็นแบบไหนก็ได้เลขอะไรก็ได้นะครับให้กลับกันอย่างเช่น340แล้วก็043แบบนี้นะครับ เลขตรงกลาง ตำแหน่งของเลข9จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเลข0ยิ่งดีนะครับถ้าเป็นเลข0ยิ่งดี นะครับ นี่คือเขาเรียกว่า เลขกระจก นะครับ ถ้าเป็นเลข0นี่ จะเรียกว่ากระจกตอง0นะครับ เนี่ย340 9043 340 9043นี่คือเลขกระจก นะครับ เป็นเลขอื่นๆก็ได้นะครับแต่ แบงค์นี้เลขนี้ก็นำมา ให้ดูตัวอย่าง สามารถนำไปเปรียบเทียบกับแบงค์ อื่นๆได้ นะครับ นี่คือแบงค์นะครับ ต่อไปก็จะให้ดูข้อมูลเหรียญ นะครับ เหรียญแรกที่จะให้ดู ก็คือเหรียญ ปีพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2549 ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญก็ จะมี ปีพ.ศ. ที่เขาเล่นกัน ซื้อขายกันก็คือ 34 41 42 43 44แล้วก็53แล้วก็เนื้อเกินมีเรือ นะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญ ไม่ได้พูดถึงปี31หายาก ไม่ได้พูดถึงปี33หายาก นะครับ อันนั้นไม่ใช่เกินหน้าเหรียญแล้ว ราคาเป็นล้านแล้วนะครับ แต่เหรียญนี้ที่จะมาให้ข้อมูลก็คือ เป็นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ ปีพ.ศ. 2549 พระเศียรเอียง พระบรมรูปจะชำรุดนิดหนึ่ง นะครับ พระบรมรูปจะมีรอยขีดข่วน ในส่วนของพระบรมรูปชำรุดเลยนะครับแต่ในตัวของเหรียญสภาพ อื่นๆก็ยัง ใช้ได้อยู่ นะครับ ลักษณะเอียงแบบนี้นะครับก็มีช่องช่องหนึ่งนะครับประกาศรับซื้ออยู่สำหรับเหรียญ10 บาท เฉพาะเหรียญ10 บาทนะครับช่องนั้นเขาประกาศรับซื้อก็คงมีช่องเดียวแล้วแหละ นะไม่อยากเอ่ยชื่อช่องเขา นะครับ ถ้าสนใจหรือมีแบบนี้สนใจก็ ไปดูเอาเองนะครับ ไปดูเอาเองถ้าอยากขาย นะครับ แนะนำผมก็แนะนำได้ แต่ไปเอ่ยชื่อไม่ได้ นะครับ มันก็จะผิด ระเบียบ นะครับ ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองจะเป็นเหรียญกาญจนา เหรียญกาญจนาที่ มีกระแสโด่งดังก็คือ ถ้าเป็นพระเศียรขวาง จะมีราคาสูง ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ก็จะมีราคาสูง แต่ ที่จะมาให้ดูในคลิป วิดีโอนี้ เป็นแบบไหนก็ลองไปดูนะครับ ก็เกือบขวางนะครับ เอียงเกือบขวาง นะครับแบบนี้ก็มีราคานะครับ มีราคาแต่ทางช่องของเรามีเหรียญเดียว ก็เลย ยังไม่ได้ ส่งไปประเมินที่ไหน นะครับ แบบนี้ นะครับก็ มีความต้องการ นักสะสมมีความต้องการนะครับ นี่ก็คือ ที่นำข้อมูลมาให้ดูในคลิปวิดีโอนี้ นะครับ ก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับกาญจนาเหมือนกัน กาญจนาเหมือนกันก็ เป็นลักษณะ เหมือนกัน นะครับเหรียญนี้ก็เอียงมากหน่อย นะครับเอียงมากหน่อย กว่าจะพบเจอนะครับก็ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คัดเจอทั้งนั้นเลย มาดูเหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายก็จะเป็นปีพ.ศ. 2535 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2535 หลายๆช่องหลายๆนักสะสม แนะนำให้เก็บ เพราะว่าเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่า เขาก็แนะนำให้เก็บ แบบใหม่ แบบลึกๆเนี่ยนะครับคือ35 36เนี่ย นะครับอยู่ในลำดับเหมือนกันแต่ลำดับ ท้ายๆนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดปีพ.ศ. 2535 เนี่ย มีพระเศียรตรง มีพระเศียรตรง นะครับมีพระเศียรตรง มีคนพบเจอแล้วก็มีหลายๆช่องก็ประกาศรับซื้ออยู่ แต่ช่องของเรา ไม่มีพระเศียรตรงและไม่มีพระเศียรขวางนะครับ ที่มาให้ดูก็คือ พระเศียรเกือบขวาง นะครับ พระเศียรเกือบขวาง ก็ นำมาให้ดูนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับไม่ใช่คลิปรับซื้อแล้วก็ไม่ใช่คลิปขาย นะครับเป็นคลิปแนะนำนำเหรียญแปลก มาให้ดูแล้วก็ให้ข้อมูลแนะนำ นะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นความแปลก ความนิยมต่างๆเกี่ยวกับ การซื้อขายนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชม FC คนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ นะครับกำลังคัดเหรียญอยู่ จะได้มีกำลังใจสู้ นะครับ การคัดเหรียญนี่มันหายาก แต่ เหรียญทั้งหมดที่นำมาให้ดูดิ ก็ได้จากการคัดทั้งนั้น อย่าเพิ่งท้อแท้ สู้อยากได้เหรียญ10แปลกก็คัดเหรียญ10แลกเหรียญ10มาคัดอยากได้เหรียญบาทก็แลกเหรียญบาทมาคัดอยากได้เหรียญ5ก็แลกเหรียญ5มาคัด ใน ที่สุด มันไปไม่พ้นหรอกเนี่ยมันก็เจอ นะครับเพราะมันมีจริงเหรียญแปลกนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ